เนี่ย หลอกลวงพานักท่องเที่ยวไปเสียเงินในการซื้อของ
มีร้องทุกข์
ปลอมหรือเปล่ามีอะไรต่างซึ่งกระบวนการเหล่านี้ ผมว่าตรวจสอบได้นะในสังคมเราทุกวันนี้
ก็คือที่สาเหตุที่ตรวจสอบได้ก็คือเพราะมีการร้องทุกข์จาก นักท่องเที่ยว
และอย่างที่คุณสุทินบอกว่านักท่องเที่ยวไปเล่นสกีแล้วนะครับเสียนิดเดียวแต่
หลายชาติ เสียนิดหน่อย เรียกไป 100,000
ข่มขู่โชค แล้วก็ข่มขู่ว่าถ้าไม่ให้อย่างนี้ต้องลงทุน
พัทยามีหลายแห่งหลายครั้ง
ก็ถามว่าแล้วเจ้าที่ตำรวจนะครับ
น่าเป็นคำถามที่หลายคน
เห็นทุกคนนะครับว่า ผมมักจะได้ยินทางรัฐบาลพูดบ่อยๆนะครับว่าบูรณาการเราต้องบูรณาการเราต้อง ดำเนินการให้มันอย่างถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ ทำได้ทีดีครับอย่างที่คุณสุทินบอกนะครับว่า เราจะทำให้ชาวต่างชาติเชื่อมั่นในกระบวนการว่าประเทศนี้น่าเที่ยวแล้วเที่ยวอย่างปลอดภัย เราต้องบูรณาการไม่ว่าตำรวจท่องเที่ยว นะครับตำรวจท่องเที่ยว
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นะครับสรรพากรนะครับ หน่วยอบจ.ของในพื้นที่นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบล เพราะว่าในส่วนต่างๆนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวการคมนาคมการจัดสรรเรื่องของซูวิเนียร์ ของที่ระลึก ทัศนียภาพที่มีการ สวยงามหรือไม่สวยงามต้องดูแลกันอีกตั้งเยอะแยะสิ่งเหล่านี้และรวมถึง ไกด์ ก็คือต้องดำเนินการบูรณาการที่บอกว่าชอบบูรณาการนะครับเห็นท่านทำทันทีเลยครับว่า ภูเก็ตใช่ไหมคุณสุทินภูเก็ต
มีทั้งภูเก็ตพัทยาสมุยด้วย
พัทยาเชียงใหม่ สมุยซึ่งเป็นแหล่งทำเงินของประเทศทีเดียวครับ
สำคัญ
ถามว่านะเราทำบูรณาการกันจริงไหมเคยไปดูแลตำรวจที่ทำหน้าที่เหล่านี้ไหมครับบางทีเขาขาดเหลืออะไรท่านช่วยเขาบ้างหรือเปล่า นักการเมืองที่เป็นดูแลในหน่วยงานต่างๆที่จะบูรณาการคิดจะบูรณาการเคยจัดงบประมาณไปดูแลเขาไหม ตำรวจที่อยู่ในพื้นที่อบจ.อบต.ที่อยู่ได้ขาดเหลืออะไรความรู้โน้ตฮาวไม่มี และยิ่งต่อไปใน AEC ต่อไป2 ปีนะครับ4 จังหวัดที่ผมพูดนี่นะครับผมไม่ห่วงเรื่องภาษา แต่ผมห่วงเรื่องการที่ควบคุมการใช้ภาษาและควบคุมการที่คนเหล่านี้ดำเนินธุรกิจที่จะติดต่อให้มันความถูกต้องโปร่งใสและก็เป็นธรรมกับนักท่องเที่ยว
ครับคืออย่างนี้ตอนแรกเนี่ยผมก็ไม่เชื่อนะครับที่หลายคนก็มาร้องทุกข์ประชาชนหรือ ต่างชาติมาร้องทุกข์ในรายการเนี่ยแต่หลังจากที่ผมเจอท่านทูตเนี่ยประมาณ10 กว่าประเทศแต่พรรคพวกเป็นสนิทกันนะเขาพูดเหมือนกับนัดกันมาเลยแต่ไม่ได้นัดนะนัดกันเลยว่านักท่องเที่ยวของเขาจากประเทศเขาโดนหลอกต้มอย่างนั้นหลอกอย่างนี้นะครับมีไกด์มีบริษัทมานั่นและบังคับถ้าไม่ขึ้นแท็กซี่เขาก็จะ
เหมือนทัวร์ศูนย์เหรียญสมัยก่อนที่จะจีนเหมือนกันมาทิ้งนักเที่ยวไปทิ้งแล้วก็ไม่รู้จะติดต่อใครได้
มีปัญหา เหมือนกันเลย ทิ้งมาทิ้ง นั่นแหละติดต่อใครได้นั่นแหละ
ก็ไม่รู้ใครจะช่วยเหลือได้
ครับ
ก็เลยต้องเป็นปัญหา
ครับคืองี้จริงๆแล้วตำรวจท่องเที่ยวก็มีหน่วยงานอบจ.หน่วยท้องถิ่นที่เกี่ยวกับเรื่อง
ศูนย์กากรก็ต้องมีเกี่ยวข้อง
ต้องมีเกี่ยวข้องหมดเลย
ตรวจคนเข้าเมืองก็ต้องเกี่ยวข้อง immigration ก็ต้องเกี่ยวข้อง ทุกคนเกี่ยวข้องหมดแล้วบูรณาการกันยังอ่ะคุณสุทินว่าเขาบูรณาการกันยัง
ครับ ก็ยังก็ต้องยังนี่แหละที่ถึงจะต้องมาพูดในรายการต้อง
อยากให้เขาบูรณาการนะครับอยากให้บูรณาการกันดีนะ
ใช่ต้องมาพูดในรายการเลยว่าโอเคอย่างเช่นไกด์เถื่อนยกตัวอย่างไกด์คนจีน
ใครคุมไกด์บ้างตอนนี้
ก็กระทรวงท่องเที่ยว
กระทรวงท่องเที่ยวกีฬาแล้วควบคุมใบอนุญาตมีไหมมี
ต้องเช็ค
ต้องเช็คดูแลไหมต้องมีการ์ดใช่ไหมมี
ต้องตรวจสอบ แต่บางแห่งมันไม่มีไง
ไม่มีเคยแล้วผีไหม
ผี
แล้วถ้าใครจะทำตำรวจต้องจับ
ก็ ตำรวจต้องจับ
แล้วทำไมไม่จับ
ก็คืองี้บางแห่งเนี่ยมันก็ต้อง
อ้
ดูว่าเขาละเว้นหรือเปล่า
าว
บางทีเนี่ยพอไปจับพอไปแจ้งความปุ๊บเขาบางคนเขาร้องทุกข์มาตำรวจก็ไม่ได้ทำอะไรเลย
แล้วบางทีไปเจอของเจออะไรรู้ไหมคุณสุทินเจอไกด์ของประเทศนั้นๆด้วยจัดมาเอง
มีเหมือนกันมี
มีที่อะไรไกด์เถื่อนที่มาแย่งอาชีพคนไทยอีกซึ่งเป็นปัญหาอีก
อันนี้สำคัญ มีปัญหาอีก
เป็นปัญหาอีก
ครับ
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
มันต้องร่วมกันหรือจะไปโดบว่าตำรวจว่าท่องเที่ยวไม่ได้มันต้องมาร่วมมือกันประชาชนด้วย
ไม่ได้ ร่วมกัน ถูกครับ
เป็นหูเป็นตาถ้าเกิดไม่เป็นหูเป็นตาอนาคตเจ๊งไอ้อันวิทางเขาบอกเรตติ้งอาหารที่อร่อยที่สุดและน่ากินที่สุดในโลกมีประเทศไทยอันดับหนึ่งนะผมภูมิใจมากเราต้องภูมิใจอาหารไทยคืออะไรต้มยำกุ้งพวก ผัดไทยข้าวผัดนะครับ ต้มยำแกงเขียวหวานเนี่ยดังที่สุดอันดับหนึ่งอันดับสองอิตาลี เป็นพวกเนื้อสตูพวกมักกะโรนีพวกสปาเกตตี้อันดับสามฝรั่งเศส อันดับสี่ฮ่องกงเนี่ยเขาพูดเป็นนั่นมานะแล้วเขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นแหล่งมีคนที่ใจดีที่สุดน่าเที่ยวที่สุด
และ
น่าอยู่ที่สุด
ติดระดับเนี่ย3 ปีซ้อนคือไหนรู้ไหม
ติดระดับ
กรุงเทพ
กรุงเทพใช่ใช่กรุงเทพ
ท่องเที่ยวน่าสนใจสุดแล้วประเทศไทยประเทศที่คนต่างชาติถือว่า ถูกรางวัลที่1นะได้มาเที่ยวเมืองไทย
ใช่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 
ถือว่าถูกรางวัลที่1เลยนะฮะต่างชาติเนี่ยมองว่า แล้วเราพร้อมไหมยังครับที่จะดูแลคนเหล่านี้
ครับ
นะครับปีนึงเท่าไหร่นะคุณสุทิน30 ล้านคนใช่ไหม
ตอนนี้ 20 ล้าน28 ล้าน
เราหวังว่าจะเป็น30 ล้านคน
เป็น30 ล้านคงจะไปอีก2 ปีเขาบอกแล้ว
แล้วเราจะทำไงครับในเรื่องนี้ถ้า
ต้องดูแลเขา
เราต้องดูแลกันยังถึงเวลายังครับต้องบูรณาการนี่ยัง
คืออย่างนี้พิชางนิดหนึ่งบอกตรงทูตานุทูตเขารักประเทศไทยแต่เขาเป็นห่วงเสถียรภาพของรัฐบาลการแตกแยกถ้าเกิดประเทศไทยไม่แตกแยกนะท่านผู้ชมไม่ว่าสีเหลืองสีแดงสีนู่นสีนี้มารวมกันจับมือกันเนี่ยผมว่านะครับประเทศไทยไปโลดเป็นศูนย์กลางเขาเรียก strategic คือศูนย์การคมนาคมการขนส่งนะครับการธุรกิจการบินการทุกอย่างที่อยู่ประเทศไทยเพราะเป็นยุทธศาสตร์ที่สำคัญของ AEC นะของอาเซียนแต่ผมถามว่าใครเป็นคนที่ทำให้เสียโอกาสก็คือพี่น้องคนไทยที่แตกแยก นักการเมืองที่เข้ามาแล้วกอบโกยนะครับที่โกงนั่นแหละคือผู้ที่ทำจุดทำร้ายประเทศไทยนะครับ
ผมขอเรียนนะครับผมขอเรียนเดี๋ยวท่านผู้ชมด้วยนะครับว่าทุกท่านเลยว่าที่บ้านนี้บ้านหนึ่งที่มันมักจะมีคำกล่าวของรัฐบาลบอกว่าวันนี้ บ้านเมืองเราเนี่ย นะครับมีความเห็นแตกต่างแตกแยกกัน นะครับผมอยากเรียนว่าบ้านเมืองเราไม่เคยเห็นแตกแยกนะครับ บ้านเมืองเราเห็นแตกต่างแต่ พวกท่านนะทำให้แตกแยกใครล่ะครับทำให้แตกแยก ก็คนไม่ยอมรับความจริงว่าคุณทำผิดกฎหมาย ใครทำผิดกฎหมายก็ตามต้องได้รับความ จัดการตามกฎหมายแต่คุณไม่ยอมรับกฎหมายและคุณปฏิเสธกฎหมายนั่นคือทำให้เกิดกลุ่ม แล้วก็สร้างมวลชนขึ้นมา คุณก็คือไม่ยอมรับกฎหมาย ผมอยากจะเรียนว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันมี2อันนะครับส่วนรวมและส่วนตัว ท่านกำลังทะเลาะกับส่วนรวมหรือส่วนตัววันนี้ท่านจะถามว่า คนไทยทะเลาะกันเหมือนคุณซีนบอกทะเลาะกันเนี่ยความคิดเห็นเนี่ยมันเรื่องส่วนรวมหรือส่วนตัว
ครับ
นะครับและทุกคนต้องยอมรับนะครับว่าการปัญหาคอร์รัปชันเนี่ยเป็นเรื่องของส่วนรวมนะครับไม่ใช่ส่วนตัวและที่คำพูดกันอย่างวันนี้เกลอจนเป็นเรื่องว่า in trend มากก็คือโกงได้ขอให้ทำงานเนี่ย เป็นคำพูดที่เลวมากนะครับเพราะในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนในโลกนี้นะครับเขายอมรับคำว่าโกงหรือคอร์รัปชัน เขามีการลงนะครับลงนามสนธิสัญญา ต่อต้านคอร์รัปชันระดับโลกเป็นองค์กรระหว่างประเทศนะครับ100 กว่าประเทศลงนามและเราก็เป็นสมาชิกด้วย หมายความว่านักการเมืองไม่มีสิทธิ์โกงนะครับคุณจะมาอ้างว่าคุณโกงได้และให้คนยอมรับไม่ได้นะครับ
และ
ไม่มีสิทธิ์โกง
อีกอันในวิชาคือกฎหมายไทยเนี่ยยังอ่อนปวกเปียกผมฝากถึงท่านศาลต่างๆนะครับที่ความด้วยความรักด้วยความเคารพคำตัดสินของท่านการที่คนหนึ่งหมิ่นประมาทกล่าวหาคนดีที่ทำให้คนดีเสียหาย
นะครับ
ผมต้องควรต้องติดคุกกล่าวหาลอยๆโดยที่ไม่รู้คนดีเนี่ยที่ไม่อยากเล่นการเมืองเพราะคนชั่วมันกล่าวหาใส่ร้ายเขาอย่างนู้นอย่างนี้ มันเสียหายนะครับเดี๋ยวพิจารณาก่อนนิดนึงขอโทษเถอะพันตำรวจเอกพระกล้ากลางสมรพระราชทินานามจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งเป็นคุณตาของผมเองเขากล่าวท่านกล่าวท่านเป็นคนปราบขุนหม่อมเจ้าบวรเดชพลเอกหม่อมเจ้าบวรเดชทวดของผมเป็นคนปราบนะครับเป็นคนที่รับใช้ในเจ้าพระยาพหลพลพยุหเสนามายาวนานเป็นคนที่สหายสนิทกับกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์คือพระกล้ากลางสมรเป็นลูกศิษย์หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าท่านบอกผมบอกปู่บอกญาติพี่น้องก่อนท่านเสียตอนนั้นผมอายุประมาณ 3-4 ขวบที่ท่านเสียอายุท่าน86 ขวบ86 ปีนะครับ ที่เกาหลีนครสวรรค์เขาบอกว่าหนึ่งต้องรับใช้ในปกป้องสถาบันท่านพูดย้ำเลย ต้องรักประเทศชาติอย่านำของคนอื่นเข้าบ้านนั่นก็หมายว่าอย่าทุจริตอย่าไปโกง ต้องเป็นผู้ให้เกิดมาเป็นผู้ให้ผมยังฝังหัวมาตลอดฝังครอบตระกูลพวกเราเนี่ยฝังมาตลอดแต่บางทีเนี่ยมาเจอเห็นนี้เหตุการณ์ที่ผมไม่เล่นการเมืองเพราะสิ่งเหล่านี้เราไม่ทำเราจะช่วยอยู่เบื้องหลังโดยเฉพาะอย่างยิ่งปกป้องสถาบันอันนี้เป็นที่เคารพและด้วยชีวิตของผมของรายการตามหาความจริงของพี่ช้างด้วยนะครับดังนั้นคนที่กล่าวหาคนที่ดีที่บริสุทธิ์ที่ช่วยชาติบ้านเมืองต่างๆเนี่ยพวกนี้ผมกราบขอให้ศาลลงโทษจำคุกเถอะไม่งั้นมันจะเป็นสิ่งที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีต่อไป
ผมว่า
ช้างมองไงงี้
กฎหมายย่อมเป็นกฎหมายเหมือนที่คุณสินว่านะครับกฎหมายย่อมเป็นกฎหมายแล้วไม่ใช่กฎหมู่มันเหนือกฎหมาย
ครับ
ไม่ใช่ไปกดดันศาลมาข่มขู่ศาลได้ดังใจแล้วก็บอกเป็นสิทธิตามเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญ
ครับ
ผมเชื่อว่าในโลกนี้ไม่มีใครก็ทำอย่างนี้แล้วครับทำไมรู้ไหมครับเพราะว่า เขาต้องมีคนกลางยอมรับกติกา ถ้าคุณคนกลางไม่ยอมรับกติกาบ้านเมืองก็จะวุ่นวายอย่างนี้ ถ้ามีกองกำลังส่วนตัวทำอะไรอย่างนี้ได้กดดันอย่างนี้ได้ ไม่มีใครครับจะยอมรับกติกาที่สร้างขึ้นมาเอง ผมเชื่อว่านะครับว่าสังคมเราเนี่ยจะอยู่ได้ด้วยความเห็นอกเห็นใจกันเป็นอย่างเดียวกัน ผมอยากจะเรียนนะครับว่า สิ่งหนึ่งที่รายการตามหาความจริงและผมคุณสุทินและ ผู้ร่วมรายการทุกคนนะครับห่วงกันมากก็คือว่า ทำอย่างไรเราจะให้ความเข้าใจเกิดขึ้นในหมู่ คนไทยด้วยกัน บนพื้นฐานของประโยชน์ของชาติเป็นที่ตั้ง
ครับ
เราไม่ได้มองของประโยชน์ของรายการเราหรือประโยชน์ของใครเราไม่เคยมองหรือประโยชน์ของท่านผู้ชมอย่างเดียวเราก็ไม่เคยมอง
ครับ ครับ
เรามองว่าทำยังไง เราจะทำให้
เพื่อประโยชน์สุขของ
ของประเทศชาติเป็นที่ตั้ง
สังคม ครับ
และอยู่อย่างมีความสุข
อีกอันหนึ่งพี่ช้างผมก็เพิ่งมารู้จาก คุณพี่เวกกล้ากลางสมรซึ่งเป็นลูกชายคนเล็กของพันตำรวจเอกพระกล้ากลางสมรเมื่ออาทิตย์ที่แล้วผมโทรคุยแกบอกเขาบอกสุทินรู้ไหม หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเนี่ยเป็นลูกชายของหม่อมเจ้าคำรบ ซึ่งเป็นอดีตเป็นผู้นำกรมตำรวจเป็นอธิบดีกรมตำรวจ ท่านก่อนเสียท่านหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชไปหาคุณเสวกกล้ากลางสมรที่บ้านที่นครสวรรค์และไปกอด แล้วแกก็ร้องไห้นานแล้วก่อนท่านเสียหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชอดีตนายกรัฐมนตรีคนไทยทั้งประเทศคงรู้จัก ไปกอดคุณเวกตอนนั้นเมื่อก่อนท่านเสียประมาณ2 ปีแล้วก็ไปร้องไห้กับคุณเสวกกล้ากลางสมรบอกว่ารู้ไหมคุณพ่อกล้ากลางสมรเคยอุ้มผมมาสมัยนั้นที่ตอนนั้นพระเจ้าหม่อมเจ้าคำรบเป็นอธิบดีกรมตำรวจพระกล้ากลางสมรเป็นลูกน้องแล้วก็เลี้ยงหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชกับหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชมาผมเพิ่งรู้ บอกรู้ไหมก็มาร้องบอกคิดถึงพระกล้ากลางสมรที่เคยดูแล ฉันมาท่านเสวกน้ำตาพรากร้องไห้นี่คือพูดถึงประวัติศาสตร์ผมยังภูมิใจส่วนหนึ่งว่าบรรพบุรุษของเราช่วยชาติบ้านเมืองอยู่ที่ ใน ที่ช่วยเหลือประเทศชาติมาตลอดต่อเนื่องยาวนาน
ผมก็เลยอยากให้นักการเมืองเราทุกคนนะครับ
ครับ
ทิ้งสิ่งหนึ่งให้กับบ้านเมืองครับทิ้งความถูกต้อง จริยธรรมแห่งความดีงามให้ลูกหลานนะครับว่า อะไรที่เป็นแบบอย่างเป็นสิ่งที่ควรทำไม่ควรประพฤติ และไม่มีเยี่ยงอย่างที่ต้องประพฤติต่อไป นะครับสิ่งเหล่านี้เหมือนที่คุณสุทินภูมิใจในสิ่งที่พระกล้าการสมร ผมเนี่ยภูมิใจใน นะครับความเป็นตระกูลของผม และรู้ทุกท่านก็มีความภูมิใจที่เกิดไปเป็นคนไทยผมก็ภูมิใจที่ผมเกิดเป็นคนไทย ผมอยากให้ทุกคนยึดถือคำว่า คุณธรรมและจริยธรรมและก็ความเชื่อในศาสนาตัวเองเชื่อ โดยที่ไม่ไปละเลยละลานหรือไปลุกล้ำในเสร็จ ในความเป็นตัวตนของศาสนาหรือศาสนิกของศาสนานั้นๆ
ครับ
เท่านั้นแหละครับความตามรายการตามหาความจริงอยากจะหวังอย่างนั้นนะครับ
ครับครับท่านผู้ชมครับรายการตามหาความจริงต้องขอบคุณหม่อมหลวงสุทธิฉันท์วรุษหรือพี่ช้างซึ่งเป็นผู้ดำเนินรายการร่วมกับผมและจะทำกันต่อเนื่องต่อไปโดยไม่ได้ต้องการอะไรเพื่อเป็นประโยชน์สู่ของชาติบ้านเมืองเป็นสังคมเป็นกระจกเงาให้กับสังคมสะท้อนความจริงให้กับสังคมติดตามโดยไม่มีผลประโยชน์ใดๆแอบแฝงรายการวันนี้เราพูดเกี่ยวกับเรื่องกลุ่ม BRN กับความลดความรุนแรงได้จริงหรือแล้วก็เตือนภัยอาชญากรรม ทางด้านการท่องเที่ยวของภูเก็ตต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นมากมายวันนี้รายการตามหาความจริงต้องขอบคุณพี่ช้างหม่อมหลวงสุทธิฉันท์วรวุฒิอย่างมากครับพี่ช้าง
สวัสดีครับขอบคุณครับ
วันนี้รายการตามหาความจริงลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ